หวานต่อไม่รอแล้วนะ เมย์พิชญ์นาฏลงรูปจู๋จี๋ไฮโซบิ๊กรัวๆ หวานต่อไม่รอแล้วนะ เมย์พิชญ์นาฏนับวันยิ่งหวานขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่รักของนักแสดงสาวแซ่บเมย์พิชญ์นาฏและบิ๊กอัครวัชระ แฟนหนุ่มนักธุรกิจ ที่พักหลังมานี้มักจะลงรูปคู่ และ IG Story ไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองก็เพิ่งจะลงภาพสวีทเที่ยวทะเลภูเก็ตด้วยกัน โดยมีไฮโซบิ๊กถ่ายภาพให้กับแฮชแท็กวันว่างของนางแบบ ซึ่งต่อมาทั้งคู่ก็ได้ไปเที่ยวยังทะเลบางแสน จังหวัดชลบุรีต่อ ทั้งคู่ส่งรูปคู่ลงใน IG ส่วนตัว ด้วยชุดคู่โทนสีเดียวกันสุดน่ารัก เรียกว่ารักลงตัวแบบสุดๆ จนกระทั่งล่าสุด ทั้งคู่ก็ได้ไปโผล่เที่ยวยังจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งสองยังคงลงรูปคู่เรื่อยๆ กับสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆ แห่งด้วยช็อตหวานดังเดิม ดูแล้วอิจฉาเบาๆเลยนะคะ สำหรับคนไม่ได้เที่ยวอย่างแอด ก็รอชมรูปสวยๆวนไปค่ะ